ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ พอมีสิ่งภายนอกเข้ามากระทบทั้งหกช่องทางนี้ วิญญาณตัวนี้ก็จะไปรับรู้ทุกอย่างทันที เป็นการรับรู้ที่ไม่ใช่จิตเดิมแท้ คนละตัวกับจิตเดิมแท้หรือธาตุรู้ วิญญาณตัวนี้แหละที่ทำให้เราเข้าใจผิดว่าเป็นตัวของเรา วิญญาณเป็นตัวสำคัญอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เราหลงยึดว่าร่างกายขันธ์ห้านี้เป็นของเรา วิญญาณตัวนี้เป็นของเรา เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งมันไม่ใช่ของเรา หลงไปยึดติดเกาะติดเหนียวแน่น ด้วยความไม่รู้ สอง สัญญาคือความจำได้ พอเรารับรู้เข้ามาทางช่องทางต่างๆ ตามข้อที่หนึ่งแล้ว ก็เข้าสู่กระบวนการของร่างกาย สมองก็ทำงาน เอาสิ่งที่ได้รับรู้มา มาเก็บไว้ในความทรงจำ ก็ไปยึดเอาอีกแล้ว ว่าความทรงจำเป็นของเรา ซึ่งมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน เดี๋ยวจำได้ เดี๋ยวลืม บังคับบัญชาอะไรไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริงเลย ไม่เที่ยงแท้ถาวรเลย แบบนี้หรือ คือเรา ให้ท่องไว้เสมอ อะไรที่ไม่เที่ยงแท้ สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งไหนเป็นทุกข์ สิ่งนั้นไม่มีตัวตน ไม่ใช่ของเรา และมันจะว่างเปล่า สลายไปในที่สุด แต่เราสามารถเปลี่ยนความทรงจำอันผิดๆให้เป็นความทรงจำที่ถูกต้องได้ เราสามารถใช้ขันธ์ห้าให้เป็นธรรมะ ให้เห็นธรรมะได้ ให้เข้าใจธรรมะได้ แต่เราไม่ยึดติดกับอะไรเลย ไม่ยึดติดธรรมะ หรือขันธ์ห้า อันเป็นตัวตนปลอม